น้องชายหมดไหม
อืดๆไปนิดนึง
แข้งซ้ายวันนี้เราไม่มาเลยนะ
ครับ
เป็นไงแข้งซ้ายเราวันนี้
อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไอเป็นหวัดครับเป็นหวัดมา
อืมเป็นหวัดแล้วก็
แล้วมาต่อยไอน้ำมูกเหนียวออกครับ
มันยัง การหายใจยังไม่คล่องตัวใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ติดโควิดมาด้วยครับ
อ๋อติดโควิดเมื่อไหร่น้องชาย
ไอสองสามอาทิตย์ที่แล้วครับ
อ๋อ ก็เลยสภาพร่างกายก็ไม่เต็มร้อยเพื่อง่ายวันนี้นะ
ใช่ครับ
น้ำหนักคิดว่าเก่งๆช่วงนี้เราน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ที่ว่าเก่งๆเลย ที่เราต่อยได้ต่ำๆมากดต่ำ
ไม่แน่เดี๋ยวก็ น่าจะมาร้อยสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยครับ
ๆร้อยสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้ถือว่าเรา
ไม่ไม่พอใจเลยครับ
ไม่พอใจเลย
ครับ
นะก็ไม่เป็นไรอ่ะอยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้
ครับอยากขอโทษเสี่ยบรรจงและเสี่ยเปรม ค่ายไฟแตกด้วยนะครับ ผมทำเต็มที่แล้วครับ ไฟต์หน้าผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคก็เป็นกำลังใจให้นะครับ บี เอ็ม Fairtex นะครับอ่ะวันนี้แข้งซ้ายไฟนี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยอยู่ครับ
เหนื่อยอยู่เรามาต่อยไฟนี้นี่ ได้อาวุธลูกอะไรวันนี้
ก็น่าจะแข้งขวาครับจะเทรนมาออกหนักๆเน้นๆ
แข้งขวา อืม คิดว่ายกไหนที่เราคิดว่าเรากินเขาแล้วแหละ
ก็ยกสามครับดูโดนแข้งแล้วมีอาการครับ
ยกสาม อ๋อโดนแข้งแล้วมีอาการเขาบอกว่าเขานี่คู่คู่ชกของเราบอกว่าเขาป่วยมาด้วยมีน้ำมูกแล้วก็เลยต่อยได้ไม่เต็มร้อยวันนี้
ครับผม ครับ
เสานี่ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วครับน้องชาย
สามครับ
สามไฟต์ติดแล้ว
ครับ
ก็ถือว่าฟอร์มสดเลยฟอร์มดีเลยอยากอยากอยากเจอใครไหมฮะ
ก็ยังไม่อยากเจอครับเรายังเป็นมวยพื้นๆอยู่ครับ
แล้วพื้นๆอยู่ใช่ไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์จัดก็ชกหมดครับ
อืมแล้วถ้าโปรโมเตอร์จัดแล้วน้ำหนัก weight พิกัดเท่าไหร่น้องชายที่เก่งๆในตอนนี้
ก็สิบแปดครับ
สิบแปดอืมสิบแปด
ครับ
ก็วันนี้ได้ได้ฉีดไหมน้องชาย
ก็ยังไม่รู้แล้ว
ยังไม่รู้เลย
ครับ
อ่ะถือว่าวันนี้ก็ทำผลงานได้ดีเลยเนาะ
ครับผม
ก็น้ำหนักเก่งๆคือร้อยสิบแปด
สิบแปด
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จอยากขอบคุณใครบ้างครับผม
ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆแล้วก็อาจารย์ทุกคนครับที่ช่วยเทรนแล้วก็อบรมบ่มสอนครับก็ทำให้ชนะวันนี้ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับนี่ฮะเสานะเสาเพชรเกษมหรือว่าเสาทรัพย์สมบูรณ์